ถือเป็นความโชคดีของรัฐบาลเพื่อไทยและนายกเศรษฐาทวีสินใช่หรือไม่ ที่มาเจอกับช่วงที่พรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลกำลังมีสภาพอ่อนแอร่อแร่จนไม่มีเวลาทำหน้าที่ฝ่ายค้านในการตรวจสอบฝ่ายบริหารได้อย่างเต็มที่ เพราะต้องเอาเวลาส่วนใหญ่ปัดกวาดบ้านตัวเองหวังหยุดกระแสขาลงของวิกฤตศรัทธาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดในแต่ละวัน โดยเฉพาะเรื่องของการคุกคามทางเพศของสสชายแม้พรรคก้าวไกลจะพยายามตัดเนื้อร้ายเพื่อรักษาเนื้อดีเอาไว้แล้วด้วยการขับออกของสสปราจีนบุรีและกรุงเทพให้พ้นพรรคแต่ก็ใช่ว่าเรื่องจะจบ เพราะกลับเกิดปัญหาใหม่ให้ต้องตามแก้เพราะถูกแฉกลับว่าคนที่เป็นผู้บริหารพรรคเกี่ยวพันกับการเอื้อรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะหลายล้านบาทหรือไม่ รวมไปถึงการปูดเรื่องของสสเชียงใหม่ปลอมลายเซ็นอมเงินผู้ช่วยที่เรื่องเหล่านี้กระทบต่อความเชื่อมั่นของพรรคคนรุ่นใหม่ที่อ้างตัวอ้างธรรมาภิบาลสูงกว่าพรรคอื่นเป็นอย่างมากนอกจากเรื่องพฤติกรรมของคนในพรรคที่ขาดการคัดกรองคนที่มีคุณภาพแล้วยังถูกกำไล่ล่าจากพฤติกรรมของคนในพรรคที่เล่นการเมืองแบบไม่ตรงไปตรงมาสมคบคิดเพราะยึดติดกับตำแหน่งและอำนาจพรรคส้มต้องการทั้งตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภาเลยใช้วิธีขับสสออกจากพรรคแล้วไปฝากเลี้ยงซึ่งเป็นวิธีการที่การเมืองแบบเก่าเขาทำกัน ล่าสุดสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยรู้ทันเกมนี้นำการกระทำของพรรคก้าวไกลกรณีมีมติขับนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมและนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีออกจากพรรคหลังถูกกล่าวหาคุกคามทางเพศพร้อมกับตั้งคำถามว่ากรณีของสสทั้งสองคนมีการดำเนินการเป็นขั้นตอนตามข้อบังคับของพรรคก้าวไกลและกฎหมายการดำเนินการเปิดเผยทุกกระบวนการแตกต่างจากกรณีของการขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรออกจากพรรคที่ไม่มีการดำเนินการแบบเดียวกันจึงยื่นเรื่องไปถึงกกต.ว่ามีการดำเนินการตามกระบวนการถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ หากการดำเนินการยังไม่ถูกต้องครบถ้วนนั่นถือว่านายปฏิพัฒน์ยังคงสภาพเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลไม่อาจไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคอื่นได้ โดยมีการยื่นให้กกต.ตรวจสอบว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการสมคบคิดหรือแสดงเจตนาลวงระหว่างพรรคก้าวไกลกับนายปฏิพัฒน์ เพื่อหวังผลให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอันเข้าข่ายกระทำการอันอาจจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกลต่อไป การยื่นกกต.ให้ใช้ยาแรงส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินถึงขั้นยุบพรรคเช่นนี้ด้านหนึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์การเมืองที่เปลี่ยนไปที่ตัดตอนพรรคก้าวไกลให้ไม่มีโอกาสมีอำนาจเพราะมีพฤติกรรมที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันเบื้องสูงอีกด้านหนึ่งหากมีการยุบพรรคส้มหรือการกระทำของนายปฏิพัฒน์ไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งสส ก็ย่อมส่งผลให้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งสิ้นสภาพไปด้วยและทำให้ตำแหน่งดังกล่าวว่างลงตกเป็นโควต้าของพรรคร่วมรัฐบาลที่ขับเคลื่อนงานต่างๆในสภาต่อไป นอกจากนี้ในช่วงที่จำนวนสสพรรคคนรุ่นใหม่ทยอยลดลงไปเรื่อยๆจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนก็ถูกความเก๋าเกมของพรรครวมไทยสร้างชาติได้จังหวะจ้องฮุบโควต้าประธานกรรมาธิการของพรรคก้าวไกลด้วยเรื่องนี้นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติและวิปรัฐบาลได้กล่าวว่าตามที่พรรคก้าวไกลมีมติขับสองสสออกจากพรรคจากกรณีคุกคามทางเพศและอีกสองคนคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของหุ้นสื่อไอทีวีรวมไปถึงนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสบัญชีรายชื่อที่ย้ายพรรคก็อาจจะทำให้จำนวนสสพรรคก้าวไกลลดลงไปเหลือที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ย่อมมีผลต่อโควต้าประธานคณะกรรมาธิการสามัญและกรรมาธิการประจำสภาโดยต้องมาคำนวณสัดส่วนกันใหม่ และก็เป็นไปได้ว่าโควต้าประธานกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนสภาที่เดิมเคยตกลงให้พรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคก้าวไกลเป็นประธานคนละสองปีอาจต้องให้นายสัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นประธานกรรมาธิการไปจนครบเทอมสี่ปี ไม่นับก่อนหน้าที่พิธาและพรรคก้าวไกลที่ได้เสียงอันดับหนึ่งแต่ไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลและตกเป็นฝ่ายค้านเพราะหมกมุ่นแต่เรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง และทำให้อดีตหัวหน้าพรรคส้มกลายเป็นนายกทิพย์หรือนายกรถแห่ไปในที่สุดนี่คือชะตากรรมบนเกมการเมืองที่กำลังไล่ล่าพรรคก้าวไกลอย่างไม่หยุดไม่หย่อนจนมีสภาพห่วงหน้าพะวงหลังผู้บริหารก็ต้องหาวิธีในการรักษาประคับประคองพรรคเพื่อไม่ให้หล่นออกจากกระดานการเมือง